สำหรับปลายเดือนมิถุนายนนะครับ อุทยานแห่งชาติและวนอุทยานนะครับหลาย ๆ แห่งนะครับในประเทศไทย สวัสดีครับ พบกับผมนายวุฒิพงษ์ดงคำฟูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับในรายการ Time to Talk ที่นี่แม่ปืมนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นตอนผมคิดว่าเป็นตอนที่ประชาชนคนไทยนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับที่จะได้ยินเรื่องเล่านะครับที่ผมจะเล่าในตอนนี้ไปนะครับสำหรับปลายเดือนมิถุนายนนะครับ อุทยานแห่งชาติและวนอุทยานนะครับหลาย ๆ แห่งนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยก็กำลังเร่งดำเนินการนะครับในการปรับปรุงพัฒนาแล้วก็พร้อมที่จะนะครับรอคำสั่งจากรัฐบาลนะครับในการเปิดนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับหลังจากที่เราได้มีการปิดอุทยานแห่งชาติวนอุทยานนะครับตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา จากกำหนดนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านวราวุฒิศิลปะอาชานะครับได้แถลงนะครับว่าจะมีการเปิด แหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติและวนอุทยาน ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้ผมคิดว่าเป็นข่าวดีนะครับของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชมธรรมชาตินะครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมเองนะครับก็มีทั้งโทรศัพท์นะครับ Facebook Line Twitter นะครับสอบถามว่าจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่าก็คงจะเป็นเหมือนกับอุทยานหลาย ๆ แห่งนะครับที่ก็ได้มีการติดต่อจากนักท่องเที่ยวนะครับผมเชื่อว่านะครับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับก็คือวันพุธนะครับที่จะถึงนะครับในต้นเดือนของกรกฎาเนี่ย ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนนะครับที่ตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับสัมผัสอุทยานแห่งชาติ ในตอนก่อนหน้านั้นนะครับผมได้กล่าวไปว่าอุทยานแห่งชาตินะครับก็โดยข้อสั่งการนะครับหรือว่านโยบายของทางผู้บริหารนะครับให้อุทยานแห่งชาติได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมนะครับในช่วงนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับให้เตรียมความพร้อมการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับก็ ได้มีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วพอมาวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผมไปสำรวจดูแล้วนะครับว่าจากอุทยานแห่งชาตินะครับทั้งหมด 155 แห่งในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีการเปิดนะครับให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาใช้บริการนะครับมีทั้งเปิดทุกจุดเปิดบางส่วนแล้วก็มีการปิดนะครับปิดต่อเนื่องไปนะครับในส่วนของอุทยานแห่งชาตินะครับที่มีการเปิดทุกจุดเนี่ยเท่าที่ มีรายงานข้อมูลนะครับก็มีทั้งหมด 64 แห่งนะครับอุทยานที่เรารู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับก็จะเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาตินะครับที่พร้อมเปิดนะครับแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะครับบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะครับก็สามารถเปิดให้บริการได้นะครับในส่วนของอุทยานแห่งชาติที่เปิดการท่องเที่ยวนะครับ ที่เปิดเพียงบางส่วนนะครับก็อาจจะเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆแหล่งนะครับแต่ว่าจะเปิดให้บางแหล่งบางแหล่งก็ยังปิดอยู่นะครับก็มีทั้งหมด 63 แห่งนะครับนะยกตัวอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์อุทยานแห่งชาติไทรโยคนะครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเป็นต้นนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับก็เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่ทำการเปิดการท่องเที่ยวนะครับอุทยานแห่งชาติภูซางนะครับอุทยานแห่งชาติขุนแจครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับที่ผมได้แจ้งนะครับแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติที่ มีการปิดนะครับหมายถึงว่าวันที่1กรกฎาคมยังไม่เปิดนะครับก็จะเป็นกลุ่มอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะครับที่อยู่ในช่วงมรสุมแล้วก็เป็นการปิดด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมนะครับอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับก็ยังปิดอยู่นะครับผมได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพราะว่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาปรับปรุงนะครับยังไม่เสร็จนะครับก็คงจะได้รับข่าวดีนะครับ เร็วๆนี้นะครับอาจจะเปิดในเดือนถัดไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับทีนี้มาดูนะครับว่าในส่วนของการเข้ามาอุทยานแห่งชาตินะครับก็ นักท่องเที่ยวนะครับจะต้องมีการเตรียมตัวนะครับมีการปฏิบัตินะครับตามมาตรการนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับของโรค COVID -19 ด้วยนะครับมาดูในส่วนนะครับว่าการบริหารจัดการนะครับอุทยานแห่งชาติที่เราจะมีการนะครับดำเนินการนะครับในส่วนของจุดที่ผ่านเข้ามานะครับอาจจะเป็นด่านตรวจด่านเก็บค่าบริการต่างๆนะครับก็จะมีจุดนะครับคัดกรองนะครับนักท่องเที่ยวนะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับถ้าหากว่าใครอุณหภูมิเกิน 37.5 นะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเพราะว่าท่านมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านั้นก็ถือว่าผ่านการคัดกรองนะครับแล้วก็ในจุดการคัดกรองเนี่ยก็จะมีการบริการให้ เจลแอลกอฮอล์นะครับสำหรับล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับในส่วนของอุทยานนะครับก็จะมีการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละวันนะครับซึ่งแต่ละอุทยานเนี่ยก็ได้มีการแจ้งนะครับให้กับกรมอุทยานแห่งชาตินะครับเราก็จะรู้แล้วก็หลายๆอุทยานก็ได้มีการสมัครนะครับเป็นสถานที่สำหรับเว็บไทยชนะนะครับมีการสแกนนะครับ คนเข้าคนออกนะครับตลอดจนมีการบันทึกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าแต่ละอุทยานในแต่ละวันเนี่ยสามารถเข้าไป ใช้บริการหรือว่าไปท่องเที่ยวได้วันละกี่คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องหมั่นเช็คข้อมูลด้วยนะผมเกรงว่าถ้าหากว่าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็มันเต็มพอดีท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับที่จะให้เข้าไปได้นะครับมันจะเสียเวลาหรือว่าเสียโอกาสของท่านนะครับทั้งที่ท่านตั้งใจมาแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในอุทยานแห่งชาตินะครับก็จะต้องเคร่งครัดในส่วนของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับที่เราสามารถรองรับได้ด้วยนะครับซึ่งมันจะไม่เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรามีการวางมาตรการโดยเฉพาะมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับหรือว่า social distancing นะครับซึ่งในส่วนของด่านตรวจก็ดีศูนย์บริการก็ดีหรือว่าจุดบริการอื่นๆห้องน้ำนะครับ ในแต่ละอุทยานก็จะมีการระบุนะครับจุดนะครับที่จะให้แต่ละคนเนี่ยนะครับยืนรักษาระยะห่างทางสังคมด้วยยังไงก็ตามนะครับก็ให้นักท่องเที่ยวศึกษาข้อมูลมานะครับสอบถามทางเจ้าหน้าที่ตลอดจนนะครับได้รับฟังคำแนะนำนะครับจาก เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการในแต่ละอุทยานแต่ละจุดด้วยนะครับเราจะต้องร่วมมือกันนะครับถ้าหากว่ามีคนฝ่าฝืนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่สร้างความลำบากใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยถ้าหากว่ามีภาพที่มันไม่ดีออกไปนะครับอุทยานแห่งชาตินั้นๆอาจจะถูกสั่งปิดนะครับมันก็จะทำให้คนอื่นนะครับที่เขาอยากมาและเขาตั้งใจที่จะปฏิบัติตามกฎเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับยังไงก็ต้องขอความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความตั้งใจนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับก็จะมีวันหยุดอยู่หลายๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดอาสาฬหบูชาวันหยุดวันเข้าพรรษานะครับแล้วก็วันหยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของในหลวงรัชกาลที่10ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหยุดของเราก็จะมีอยู่แล้วก็เป็นเดือนที่สามารถท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับยังไงก็ตามนะครับก็ฝากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับจงเตรียมตัวนะครับให้พร้อมอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นนะครับหน้ากากอนามัยใส่นะครับให้พร้อมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาตรการในเรื่องของการลดการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วนะครับในอุทยานเรายังดำเนินการอยู่นะครับในเรื่องของการงดการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปก็ยังอยู่ในส่วนของขั้นตอนที่เราขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวนะครับถ้าหากว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีความผิดจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็หวังว่าวันที่1กรกฎาคมนะครับ นักท่องเที่ยวที่มีความตั้งใจนะครับที่จะเข้ามาอุทยานก็หวังว่าจะได้รับความสุขความประทับใจในอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็สำหรับพวกเราชาวอุทยานแห่งชาตินะครับทุกๆแห่งนะครับก็ยินดีต้อนรับนะทุกท่านเราเจอกันนะครับวันที่1กรกฎาคมสวัสดีครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโคโรนาไวรัส 2019 หรือ COVID 19 เริ่มมีทีท่าว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับ หลายจังหวัดเริ่มปล่อยมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์เฟส 4 ด้วยการเปิดแหล่งท่องเที่ยวบางส่วน ทั้งนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา เรื่องการเปิดอุทยานแห่งชาติ เพื่อให้บริการประชาชนได้เข้ามาท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ วนอุทยาน สวนพฤกษศาสตร์ และสวนรุกขชาติ ตลอดจนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบางแห่ง ที่มีความพร้อมจะเปิดพื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 หลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้มีการประกาศปิดอุทยานแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา ตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรค COVID 19 โดยเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2563 เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลสำหรับแนวทางการเปิดให้บริการประชาชน ได้เข้าใช้บริการอุทยานแห่งชาติ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้ จำนวน 127 แห่ง ซึ่งอุทยานแห่งชาติแม่ปืมอยู่ในกลุ่มที่เปิดให้บริการด้วย โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้มีการจัดประชุม และการรับมอบนโยบายการเตรียมความพร้อม การเปิดการท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติ และพื้นที่อื่นของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยกำหนดมาตรการควบคุม New Normal Natural Park และกำหนดทดสอบระบบการให้บริการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค COVID 19 หรือเรียกว่าการ test run ดังนั้น อุทยานแห่งชาติแม่ปืม จึงได้มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อม และทดสอบระบบในการให้บริการ โดยในวันที่ 24 มิถุนายน 2563 ได้เชิญคณะกรรมการการควบคุมโรคติดต่ออำเภอแม่ใจ มาตรวจสอบความพร้อมของการวางระบบพร้อมกับให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค COVID 19 ในแหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำแม่ปืม ของอุทยานแห่งชาติแม่ปืม ต่อไป ท่องเที่ยววิถีใหม่ตามสไตล์อุทยานแห่งชาติแม่ปืม New Normal Natural Park และที่นี่ ด่านเก็บค่าบริการอุทยานแห่งชาติแม่ปืม เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงด่านเก็บค่าบริการ นักท่องเที่ยวต้องทำการดับเครื่องยนต์ เพื่อลงมาล้างมือ และตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคน หากผ่านการคัดกรอง เจ้าหน้าที่จะทำการติดสติกเกอร์ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าผ่านการคัดกรอง จากนั้นนักท่องเที่ยวจะต้องทำการลงทะเบียน ด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนลายมือชื่อ เพื่อเข้าใช้บริการอุทยานแห่งชาติแม่ปืม รวมทั้งการใช้การจองผ่านแอปพลิเคชัน QQ ในกรณีนักท่องเที่ยวตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วเกิน 37.5 องศาเซลเซียส จะให้ไปพักณจุดพักรอตรวจ เพื่อทำการตรวจซ้ำภายใน 5 นาที ถ้าหากพบว่ามีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียส เกิน 3 ครั้ง อุทยานแห่งชาติแม่ปืม จะประสานเทศบาลตำบลบ้านเหล่า ได้นำรถฉุกเฉิน มารับเพื่อไปตรวจคัดกรองเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลแม่ใจ จังหวัดพะเยา หากนักท่องเที่ยวที่ผ่านการคัดกรองแล้ว มาถึงณจุดบริการต่างๆ ภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปืม จะเห็นได้ว่าทางอุทยานแห่งชาติแม่ปืม มีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง ยืน หรือรอคิว ไม่น้อยกว่า 1-2 เมตร เพื่อลดการสัมผัสกันระหว่างบุคคล อีกทั้งอุทยานแห่งชาติแม่ปืม ยังมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อ ไว้บริการแก่นักท่องเที่ยว ตามจุดบริการต่างๆ เพื่อความอุ่นใจในการท่องเที่ยวอุทยานวิถีใหม่ สไตล์อุทยานแห่งชาติแม่ปืม New Normal Natural Park แล้วมาพบกันค่ะ